กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกนะ วันนี้แอดบีจะมาลงหุ้นรอบดึกให้นะคะ ก็คือลาวสตาร์ วี ไอ พี ดาวโจนส์ วี ไอ พี แล้วก็ดาวโจนส์ปกติให้นะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้แอดบีด้วยนะ วันนี้ลาวสตาร์ วี ไอ พี เราจะให้วิ่งหกลูดแปดนะคะ วิน เก้าศูนย์หนึ่ง ตัววินนี้เราจะให้ทุกคนนะคะจับมัดกัน ให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง แต่ถ้าเป็นตัวเจาะจะเจาะให้เป็นแปดหนึ่ง แปดศูนย์ หกเก้า นะคะ เลขสามตัวจะให้เป็น หกศูนย์เก้า เก้าศูนย์หนึ่ง หกแปด เก้า นะคะ แล้วก็ วิ่งบนลูดล่างตัวเดียวคือแปดนะคะ เจาะให้เม็ดเดียวคือ หก แปด นะคะ ก็จะได้ ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมาเลยจะเป็นดาวโจนส์ วี ไอ พี นะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี เราจะให้วิ่งบนลูดล่างนะคะ วิ่ง ศูนย์ ลูดสอง วิน สาม สี่ ห้า นะคะ ตัววินนี้เราจะให้เหมือนทำเหมือนเดิมเลย มัดกันให้หมด นะ วันนี้ฮานอยก็รวยไปนะคะ ฮานอย ตัวเจาะ เจาะให้สองห้า สองสี่ ศูนย์สาม เลขสามตัวจะเจาะให้เป็นศูนย์ สองสาม สามสี่ห้า สี่ห้าสอง นะคะ วิ่งบนลูดล่างตัวเดียวคือสองนะคะ เจาะให้ศูนย์ สองนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ปกตินะ จะให้วิ่งเจ็ดลูดแปดนะคะ วิน เก้าศูนย์หนึ่ง ตัววินเราก็มัดกันนะ เด่นสองตัวบนล่าง ตัวเจาะจะให้เป็น แปดหนึ่ง แปดศูนย์ เจ็ดเก้า เลขสามตัวจะให้เป็น เจ็ด เก้าศูนย์ เก้า ศูนย์หนึ่ง เจ็ด แปดหนึ่ง นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวคือ แปด เจาะเม็ดเดียว เจ็ดแปด นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็ให้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจในการลงเลขกันต่อไปนะ ก็สวัสดีค่ะ